สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม OBS Studio ในการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook เพื่อทำการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ วิธีทำก็ไม่ได้ยากนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลบไมค์ตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวให้เราติดตั้งใหม่นะครับ วิธีทำก็คือให้คลิกบวกตรงนี้นะครับ ขึ้นไปหนึ่งครั้ง แล้วไปเลือก Audio Input Capture นะครับ ตอบตกลงครับ Device ตรงนี้ค่าเริ่มต้นให้เป็นไมโครโฟนนะครับ ตกลงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราติดตั้งไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้า เส้นเสียงไมค์ไม่ไม่แสดงผลแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ โหมด Studio นะครับ แล้วคลิกไปที่ตัวไมค์นะครับ แล้วเปลี่ยนภาพครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ เราลดเสียงตรงนี้ลง นะครับ โอเค เพื่อที่เวลาเราอัดคลิปไม่ให้เสียงมันเกินสีแดงตรงนี้นะครับ ลดอีกหน่อยนึง โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ไปที่เมนูตั้งค่าครับ ไปที่ Output ครับ Output Mode ให้เป็น Advanced ครับ ตรงนี้เป็น Streaming นะครับ Encode นะครับ ให้เลือกเป็น เอ็กซ์ สองหกสี่ ครับ Rating Scale Control ตรงนี้เป็น ซี วี อาร์ ครับ Bitrate นะครับ ถ้าเครื่องใครนะครับ ไม่แรงนะครับ ก็ตั้งให้เป็น สัก สี่พัน นะครับ โอเค ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ก็เป็น Full เอช ดี แล้วนะครับ อ่า สัก สี่พัน ตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับ ปล่อยไปนะครับ คลิกนำไปใช้ครับ หลังจากนั้นให้ไปที่วิดีโอครับ ตรง Best Contrast Resolution อันนี้คือความละเอียดหน้าจอคอมของเรานะครับ คืออัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ก็คือเป็น Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ส่วน Output Resolution ตรงนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นแค่ เจ็ดสองศูนย์ นะครับ ผมก็จะขอเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ Common Per Sec ตัวนี้ก็เป็น สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ เสร็จแล้วคลิกนำไปใช้ครับ หลังจากนั้นเมื่อเราตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วให้ไปที่ Stream ครับ ตรง Stream ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอารหัส Stream มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ Facebook ของเรานะครับ Facebook กลุ่มที่เราสร้างไว้นะครับที่จะทำการเรียนการสอนออนไลน์ ให้คลิกวิดีโอถ่ายทอดสดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นรอสักครู่นะครับอ่าโอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นให้เลือก Clean Stream ครับ แล้วทำการ Copy คำว่า Clean Stream ตรงนี้ครับอ่าคัดลอกลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราตั้งชื่อตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับตั้งชื่อเป็นทดสอบ สอนออนไลน์โอเคนะครับทำการคลุมกด คอนโทรล C ที่คีย์บอร์ด คอนโทรล V นะครับโอเคครับหลังจากนั้นให้มาคัดลอกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับอ่าเพื่อการพลาดแล้วกลับไปที่โปรแกรม โอ บี เอส นะครับทำการคลิกคลุมนะครับแล้วกด คอนโทรล A ที่คีย์บอร์ดนะครับเพื่อคลุมทั้งหมดนะครับแล้วทำการคลิกขวาครับเลือก Path ครับแล้วคลิกนำไปใช้ครับตกลงครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนไปคลิกคำว่าเริ่มสตรีมมิ่งตรงนี้นะครับคลิกลงไปโอเคหลังจากนั้นให้ไปที่ Facebook ครับของเรานะครับรอคลื่นมาเห็นไหมครับก็มาแล้วนะครับภาพมาแล้วก็ให้เราคลิกถ่ายทอดสดได้เลยครับเมื่อเราคลิกถ่ายทอดสดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะตำนำบทเรียนออนไลน์ที่เราเตรียมไว้นะครับอ่าในที่นี้นะครับผมได้ทำการตัดต่อบทเรียนออนไลน์ของผมไปแล้วนะครับก็คือจะไม่ได้สอนสดแบบนี้นะครับก็คือเตรียมการสอนไว้แล้วผมก็จะดึงไฟล์วิดีโอที่ผมได้ตัดต่อไว้นะครับโดยคลิกที่เมนูเมนูบวกเพิ่มตรงนี้นะครับแล้วไปที่ Media Source นะครับตกลงครับแล้ว Local File ตรงนี้ให้ไปเปิดหาไฟล์วิดีโอนะครับนี่ผมเตรียมไว้แล้วครับคลิกลงไปแล้วก็ Open ครับตกลงครับเมื่อ Media Source มาแล้วนะครับให้ทำการคลิกเปลี่ยนภาพครับรอสักครู่นะครับให้วิดีโอเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนจบนะครับอตอนนี้จะไม่ได้ยินเสียงนะครับจะได้ยินเสียงใน Facebook ที่เราไลฟ์สดนะครับแต่ถ้าเราเปิดทำการสอนแบบนี้แล้วนะครับจะไม่ได้ยินเสียง โอเคครับ ผมก็จะเปิดพอประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะหยุดสตรีมมิ่งตรงนี้ครับ แล้วไปที่ Facebook ครับ แล้วก็จบวิดีโอถ่ายทอดสดครับ สิ้นสุดครับ โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็จะดูโค้ดวิดีโอที่ผมได้ทำการอัดไปเมื่อกี้ครับ เมื่อเราคลิกถ่ายทอดสดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำนำบทเรียนออนไลน์ที่เราเตรียมไว้นะครับในที่นี้นะครับผมได้ทำการตัดต่อบทเรียนออนไลน์ของผมไปแล้วนะครับ ก็คือจะไม่ได้สอนสดแบบนี้นะครับ ก็คือเตรียมการสอนไว้แล้ว ผมก็จะดึงไฟล์วิดีโอที่ผมได้ตัดต่อไว้นะครับ โดยคลิกที่เมนูเมนูบวกเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ Media Source นะครับ ตกลงครับ แล้ว Local File ตรงนี้ให้ไปเปิดหา
ก็จะเป็น Full เอช ดี แล้วครับ เจ็ดสองศูนย์ พี
เตรียมไว้แล้วครับ คลิกลงไป แล้วก็ Open ครับ ตกลงครับ เมื่อ Media Source มาแล้วนะครับ ให้ทำการคลิกเปลี่ยนภาพครับรอสักครู่นะครับ ให้วิดีโอเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนจบนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ สร้างพระอาทิตย์
จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ
ลอยขึ้นนะครับ แบบ motion
จะได้ยินเสียงใน Facebook ที่เราไลฟ์สด
นะครับ เปลี่ยนจากกลางคืนให้เป็นตอนเช้านะครับ
แต่ถ้าเราเดี๋ยว
เปิดเรา
ทำการสอนแบบนี้แล้วนะครับ
ตัวอย่างกันเลย
จะไม่ได้ยินเสียง
อ่าโอเคครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันยังเป็นเวลากลางคืน แล้วก็เปลี่ยนโหมดมาเป็นตอนเช้า โดยมีพระอาทิตย์
โอเคครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ